เอาล่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับเกม Cities Skylines นะคะ ตอนนี้เราก็ มาดูกันว่าเมืองของเราต้องการอะไรเพิ่มอีกนะคะ รู้สึกว่าเขตเมืองที่เราสร้างได้นะ อยู่ในแปลง แปลนตรงนี้นะคะ เราสามารถสร้างออกมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ได้อีก เอาล่ะ เรามาดูกันดีกว่า ตอนนี้ เรื่องไฟฟ้าของเรานะคะ ก็เพียบพร้อม ไม่มีปัญหาอะไร เรื่องน้ำก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เออ การระบบระบายน้ำของเราดีมาก ดีมาก เรื่องขยะก็ไม่มีปัญหาอะไร เรื่องเรียนก็ไม่มีปัญหาอะไร ทำไมสองคนนี้ สองบ้านหลังนี้ ทำไม ทำไมมันขึ้นสีนี้ โอ้โห อะไรเนี่ย อันนี้เรื่อง อ๋อ อันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับรถดับเพลิงนะคะ สถานีดับเพลิงเราไม่มีเลย ที่นี่ไม่มีสถา- สถานีดับเพลิงไม่ได้นะคะ เราต้องมี ดังนั้นเราก็จะวางไว้ตรงนี้ ปึ๊บ นะคะ สถานีดับเพลิง โอ้ย เรียบร้อย อ้าว มีน้อยเกินไป ดีใจเฉพาะช่วง คน ช่วงนี้เหรอ อ่ะ ช่วง ดีใจแค่โซนนี้เหรอ อ่ะ แล้วเกิดวางไว้โซนเนี้ย เฮ้ย โรงงานไม่เปลี่ยนสีอะไรเลยอะ เฮ้ย แพงนะเว้ย เฮ้ย เอาออกจะได้ตังค์คืนไหมเนี่ย คิดผิดหรือเปล่าเนี่ยที่เรามาสร้างตรงนี้ เออ เอาไม่เป็นไร ไม่เป็นไร สงสารโซนพวกนี้จังเลยที่สีแดงๆ แสดงว่ามันกลัวแบบว่ากว่าไฟไหม้แล้วกว่ารถ รถ รถดับเพลิงจะมาถึงก็คงแบบว่า บ้านคงไหม้ไปก่อน <laughs> ต่อไป อุ้ยมีสถานีตำรวจด้วย แต่ว่า ตังค์ไม่พอ ตังค์ต้องใช้หมื่นสอง ตอนนี้เรามีแค่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง แต่ว่ายังไม่มีเกี่ยวกับ อาชญากรรมใช่ไหม อาชญากรรมมีแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ควรจะมีนะสถานีตำรวจ อ้าว ซื้อได้แล้ว เอ่อ ซื้อได้แล้ว เอาไว้ตรงไหนดี เอาไว้ตรงกลางๆ กลางๆหน่อย ป้าง เรียบร้อยนะคะ ก็มีสถานีตำรวจ มีปัญหาอะไรก็มาแจ้งตำรวจได้ ตังหมดนะ เออ อยากจะทำสถานีดับเพลิงไว้ใกล้ๆแถวนี้อีกสักที่หนึ่ง แต่ตังเราหมด เหลืออยู่แปดร้อยกว่าบาท สถานีดับเพลิงหมื่นสองนะคะ โอเค โรงเรียนเรามีแล้วนะคะ ทำอะไรไม่ได้ เร่งเวลาค่ะ จะเร่งเวลาให้มันเร็วขึ้น เร็วขึ้น เร็วขึ้น อ่ะ แล้วเราก็ดูไปว่าเมืองเราเขาต้องการอะไรอีก คุณอยากได้อะไรคุณบอกมา เอาเท่านี้ให้มันสม อุดมสมบูรณ์ก่อน เราจะไม่กู้เงินนะ ถ้าเกิดเรากู้เงิน เราไม่อยากติดหนี้ไง เราก็จะอยู่ของเราแบบนี้ไป ค่อยๆขยับขยาย พื้นที่ไป เอาล่ะ มาเรื่องดับเพลิงต่อ ดับเพลิงยังไม่พอ งั้นก็เราก็ขยายถนนหน่อยละกัน ถนนก็เอาเส้นนี้นะ มันมีอัปเกรดถนนปะ เออ ถ้าสมมติเราจะเลือกถนนนี้ เราเลือกได้ด้วยใช่ไหม เออ ทำให้มันแบบว่า ใหญ่ขึ้น เฮ้ย ถ้าเกิดเราขยายถนนนี่เราต้อง ต้องไล่คนออกไปหมดเลยเหรอ ไม่นะ อุ้ย ไม่ไล่อ่ะ ไม่อยากไล่ เนี่ย ขยายตรงเนี้ย ถ้าขยายเลนมันจะเป็นการไล่คนออกจากที่อ่ะ เราจะขละ ขลาย ขยายเลนยังไงวะ อืม มันมีอัปเกรดแบบว่าไม่ให้ ไม่ ไม่ไล่คนออกจากที่ไหม เออ มีวงเวียนด้วยนะ อืม ไม่อยากไล่จริงๆ ไม่อยากไล่จริงๆ อันนี้คือถือว่าเป็นเมืองแรกแล้วกัน เราจะเก็บภาษีจากเมืองนี้ แล้วก็ค่อยไปสร้างเมืองที่แบบสวยงามจากตรงนี้อีกทีนึง เราจะขยายถนนออกมานะคะ ถนนเลนเดียวขยายออกมาก่อนก็ได้ อืม ขยายตรงนี้ ตรงนี้อาจจะทำข้ามมาตรงนี้เลย พืบนี่เรียบร้อยข้ามมา เอ่อ ตรงนี้ก็ถึงตรงนี้ แล้วก็ ตัดตรงมาถึงตรงนี้ไม่ได้หรือ ติดอะไร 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 โอเค เรียบร้อย อ่า คือ คือถนนมันไม่เรียบไง มันเลยต้องไปทีละสเต็ป เอาแค่นี้ก็ได้ เป็นถนนตันแล้วกันนะ ปึ๊บ พี่ปุ๊กก็จะพยายามทำเท่าที่จะทำได้ ปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อ ตังค์ไม่พอละ ก็เร่งเวลาอยู่ เร่งเวลาอยู่ เร่งเวลาอยู่ เดี๋ยวตังค์ก็มา แป๊บหนึ่ง ไอ้ตรงนี้ข้ามไปเลยก็ได้นะเนี่ย
Geologists predict that a sinkhole could strike at any minute. Residents should take precautionary measures.
เฮ้ย เฮ้ย อ้า เดี๋ยว น้ำท่วมแล้วเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
A sinkhole has occurred somewhere in the city. Stay out of harm's way and contact authorities with any information.
เฮ้ย แผ่นดินไหวเหรอ เฮ้ย เอ่อ อะไรตกลงแผ่นดินไหวหรือน้ำจะท่วม แผ่นดินไหวเหรอ ทำไมอยู่ๆเมืองเราเป็นหลุมๆอย่างนี้นะคะ แสดงว่ามีการเกิดแผ่นดินไหวขึ้น เอ่อ แล้วฉันต้องทำยังไงล่ะเนี่ย ดีนะคะ แผ่นดิน ยุบตัวไปนี่ก็ยังไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อเมืองเราสักเท่าไหร่ ไป ไปต่อไม่ถูกเลย อ่ะ ตังก็เริ่มมา เดี๋ยวพี่ปุ๊กก็จะดูเรื่องการประปาที่ตรงนี้ต่อ ส่งตรงยาวยันตรงนี้เลยนะ โอเค การประปาก็ดูมาตรงนี้ต่อ เดี๋ยว ป้าง อ่ะ รอแป๊บหนึ่ง กู้มาได้ไหม เออ อยากกู้ละ เริ่มอยากจะกู้ละ อ่ะ ขอ ขอกู้แล้วกัน นะ ขอกู้สองหมื่น โอเค ป้าง โอเค หลังจากนั้นเรื่องไฟฟ้า เราก็มาดูกันนะคะ ตรง ตรงนี้ มันจะถึงไหม ไฟเริ่มขาดขาดติดติดแล้วเหรอ อ่า โอเค ให้คนมาอยู่เลยดีกว่าเนาะ เป็นโซนสีเขียว ปึ๊บ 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 อ่า ตรงนี้ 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 ตรงนี้เดี๋ยวให้เป็นโซนร้านค้าไป เออ เป็นพวกแบบสถานีอะไรพวกนี้นะคะ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้แทน ร้านค้าก็มาตรงนี้ ตรงนี้ ส่วนตรงนี้เราก็จะเพิ่มเป็นโรงงาน เออ เพิ่มไหม ปึ๊บ ปึ๊บ มีโรงงานเยอะๆก็ดี อืม อ่ะ ตรงนี้ให้คนอยู่ไปด้วย โอเค เรียบร้อย เร่งเวลานะคะ เราเร่งเวลา ยินดีด้วย ตอนนี้นะคะ เราก็ได้กลายเป็นเมืองเล็กๆแล้ว เมืองเล็กๆ ตอนนี้เราสามารถสร้าง เอ่อ ทางเดินนะคะ เออ แล้วก็ทางรถจักรยานสามารถ ขุดเจาะได้ด้วย โอ๊ย มี flood wall มีป้องกันน้ำท่วมด้วยเหรอ โอ้ มีน้ำท่วมจริงด้วย แล้วก็มีการสร้างสวนสาธารณะได้ด้วยนะคะ โอ้ มีนี่ด้วยอ่ะ เอ่อ มาหมุน มาหมุน แล้วก็เครื่องเล่นเด็ก นี่ สนามบาสเกตบอลนะคะ โอ้ยดีอ่ะ ดีอ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวพี่ปุ๊กก็ อุ๊ย มีการจุดพลุด้วย เดี๋ยวพี่ปุ๊กจะใส่สวนสาธารณะเข้าไปให้ สวนสาธารณะใช่ไหม เออ มีมินิมินิ ตรงนี้รู้สึกว่าจะเปลืองพื้นที่มากเลย เดี๋ยวจะขอตัดถนนแป๊บหนึ่งนะคะ ตัดมาสักตรงนี้แล้วกัน โอเค เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ใส่สวนสาธารณะให้เขา แหม ตอนแรกก็ทำเป็นเสียใจ เดี๋ยวพอฉันใส่ให้แล้วอย่าตกใจละกัน นี่ เอาให้เบลเลอร์เลยนะ เบลเลอร์เบอร์เตอร์เลย ป้าง อ่า มีความสุข มีความสุข หลังจากนั้นก็อยากใส่อันเนี้ย อยากใส่อันเนี้ย ม้าหมุน อยากให้พวกเธอได้เล่นม้าหมุนกัน ป้าง ม้าหมุน มีความสุข มีความสุข ต่อไปดีเครื่องเล่นนี่ด้วย ป้าง มีความสุข มีความสุข <laughs> เออ มีความสุขแค่โซนนั้นเหรอ เออ เดี๋ยวจะหาว่าฉันลำเอียงไป ฉันจะเอาให้พวกเธอเล่นตรงนี้แหละ แถวนี้ แถวนี้มันแถวโรงงานใครจะมาเล่นวะเนี่ย เอาอันเล็กๆไป เล็กๆไป เล็กๆไป แถวนี้เอาอันเล็กๆไปนะ เออ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย ปึ้ง อืม โอเค เขาก็มีความสุขกันเรียบร้อยแล้ว ส่วนตรงนี้ อ๋อ แค่นี้พอ เอ่อ โรงงานมันไม่ต้องมีความสุขหรอก ทำงานไปซะ ตอนนี้นะคะ เรามีโรงเรียน โรงเรียน โรงเรียนมัธยมปลาย มา มาใหม่ละ เราจะต้องใส่เข้าไปเพื่อให้คนของเราเนี่ยฉลาด รำลึก ฉลาดมาก จะใส่ตรงไหนได้ละเนี่ย นี่ไว้ตรงนี้เลย ป้าง นะคะ ใส่ที่เดียวฉลาดทั้งเมืองเลย ให้ทุกคนเวลาจะมาเรียนต้องมาที่นี่ เออ เราจะจัดการกับหลุมนี้ได้ไหมอ่ะ ไอหลุมที่เกิดขึ้นตรงนี้นะคะ เนี่ย อันนี้ เออเพิ่มขึ้นมาได้ไหม อันนี้คืออะไรวะ นี่ขุด ขุดให้มากกว่าเดิมเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย นี่มันรู ยิ่ง ยิ่ง ไม่ได้ ไม่ได้จะขุด จะให้มันขึ้นมา จะให้มันขึ้นมา มัน มันลึกกว่าเดิมป่าวะเนี่ย มันกว้างขึ้นกว่าเดิมอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย จะให้มันขึ้นมา อันไหน ใช้ตังค์เยอะมาก มัน มันกลายเป็นหลุมใหญ่แล้ว <laughs> ทำไมมันเยอะกว่าเดิมวะ นี่ใช่ไหม นี่ นี่ทำให้มันขึ้นมาใช่ไหม เออ เจอแล้ว เอาขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา เออ <laughs> หาตั้งนาน อ่ะ ขึ้นมาอีก ขึ้นมาอีก เอา ตังค์ไม่พอ ตังค์ไม่พอ ตังค์ไม่พอเราได้ โอเค จัดการกับหลุมแล้ว เอาแค่นี้ก่อน เอาละค่ะ วันนี้เราก็เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนละกันเนาะ ปึ๊บ นะคะ ขอดูความพอใจของประชากรในเมืองนี้ มีอะไรเนี่ย เธอไม่พอใจอะไร เธอคุยกับฉันตรงๆ พูดมาเลย อันนี้ ทำไมอ่ะ ไม่ชอบอะไรเหรอ ไม่มีคนอยู่เลยอ่ะ นี่ก็กำลังจะดีขึ้นนะ เดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง เดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง มันเป็นร้านค้าหรือเปล่า ไม่ใช่ โอเคค่ะ วันนี้ก็พี่ปุ๊กขอจบไว้ที่เท่านี้ก่อนนะคะ เมืองเราก็ขยายออกมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะ แถมมีหลุมมาโผล่ขึ้นมาด้วยนะคะ เป็นภัยพิบัตินะคะ เราจะต้องเตรียมตัวกับภัยพิบัติครั้งต่อไปนะคะ ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นได้ ซึ่งมันก็อาจจะมีน้ำท่วม ทอร์นาโดอะไรประมาณนี้นะ เราจะจัดการกับพวก พวกนี้ได้ยังไง เอ่อ เรื่องการจ-จรา-จรา-จราจรของเราก็ยังไม่มีปัญหานะ <laughs> ยังเป็นสีน้ำตาลอยู่ สีเขียวๆออกน้ำตาลถือว่าโอเค ถือว่าโอเค ต่อไปฉันจะเจออะไร ต่อไปก็ต้องดูกันต่อไปนะคะ ส่วนน้องคนไหนที่เคยเล่นแล้วอะไรพวกนี้ ถ้าเห็นพี่ปุ๊กแบบ เอ้ย ทำผิดอะไรพวกนี้ก็เม้น เม้นบอกได้เลย บางทีพี่ปุ๊กคืออ่านทุกคอมเมนต์นะ แต่ว่าไม่ได้ไปตอบไงคะ เออ เห็นทุกคนชมมาบางทีอ่านไปก็ยิ้มไป อ่านไปก็ยิ้มไป คนอื่นก็หาว่าฉันบ้าละ <laughs> เออ แต่ถ้าเกิดเจอคอมเมนต์แย่ๆแบบ อ้าว เอ้ย เบื่อ เบื่อโลก โอเคค่ะ งั้นวันนี้จบแค่นี้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยว part หน้าเรามาต่อกันใหม่ว่าเราจะขยายอะไรเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่ติดตามชม ชม อ้าว อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ทำไมอยู่ดีๆ ทำไมอยู่ดีๆไฟเกิดมีปัญหาซะงั้น มีอะไรเกี่ยวกับกระแสไฟหรือเปล่า ไฟโซนนี้นี่คือดับดับติดติดๆนะคะ เออ เออ ไม่รู้จะช่วยยังไงอะไม่มีตังอะ เออ เราไม่มีตังค์จริงๆ เออ ไม่มีตังค์ทำอะไรเลย เพราะว่าตรงนี้ไฟมันไม่ถึงเหรอ โอ๊ย ไอ้นี่ก็ไม่มีไฟ ไอ้ที่สูบน้ำไฟก็มาไม่ถึง อ่า เราต้องเพิ่มกระแสไฟแล้วใช่ไหม เอ่อ <laughs> เดี๋ยวนะ พี่ปุ๊กจะทำยังไง ทำยังไงดีเนี่ย ส่งกระแสไฟมาให้ตรงนี้เหรอ อ้าว ส่งมาให้แล้ว ไม่มีปัญหาแล้วใช่ไหม อ๋อ ส่งมาให้ตรงนี้แล้วก็ไม่มีปัญหา เออ ไม่มีปัญหาก็ดีนะ เออ โอเค โอเค งั้นจบ จบ จบ <laughs> เอาไว้คลิปหน้า คลิปหน้า ต่อ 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 คลิปหน้าเราจะสร้างเมืองมาตรงนี้ด้วยนะคะ เราจะมาดูกันต่อไปว่าคลิปว่าครั้งต่อไปจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ แล้วมีภัยพิบัติอะไรเกิดขึ้นด้วยเนี่ย ตรงเนี้ยเมื่อกี้เป็นรูเลย รูเบลเลอร์เลย อีกแล้ว อีกแล้ว เออ คลิปหน้า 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 คลิปหน้าเจอกัน บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ คลิปหน้าเรามาจัดการกัน